สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ พามา ส่องกบนะครับเนาะพอดีฝนมันตกฝนตกเบิดมื้อเลยแถวอำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้นะครับบ่ฮู้ว่า ทางบ้านพี่น้องตกคือทางนี้บ่นะครับเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วครับเนาะออกมาเนาะกะว่า คันกบมันออกมันก็สิเข้าคู่พอดีนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเราสิเห็นกบเข้าคู่บ่นะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็คด้วยครับเด้อเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิมีกบเข้าคู่บ่นะครับไปครับ ครับพี่น้อง เสียงกบฮ้องได้ยินบ่ครับ เต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิมีโตให้เห็นบ่นะครับเนาะ ไปครับ ครับพี่น้อง อึ่งโคมกันอึ่งยางครับ ครับนี่ สองตัว มีอีกตัวหนึ่งครับอึ่งยางครับปั๊บนี่ บักใหญ่ๆเลย ครับพี่น้อง เห็นอีหยังอยู่ซื่อนี่แหละว่าหั่น มันตากบมันตาเขียดบุ โอ้ โอ้กบน้อยครับพี่น้อง นี่ โคมกันเลยว่าหั่นนี่ นี่ครับ แสดงว่ามีอีกตัวหนึง ไปเร็ววะว่าหั่นเห็นแล่นเลย กบ กบแม่น้อย โอเคครับ เต็มแรกแหกมานครับ มันจะเห็นอีกครับพี่น้อง เห็นตาครับ เห็นแต่ตา แต่ว่ามุดแล้วแต่ว่าบ่ฮู้สิอยู่บ่เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวของงมเบิ่งก่อนครับ จักจักสิ มุดแล้วหนีคือว่ามุดแล้วอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เกือบบ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ กบแม่ ใหญ่เลย เย็นตริกครับ เย็นตริกครับพี่น้อง ติดตามครับ อืม ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว กบน้อยกบน้อย ถึงแล้วพี่น้องกบน้อย นี่ พี่ครับ พี่น้อง เข้าคู่แล้วครับ นี่เขา เขาคู่ใหญ่แห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวฝ่าดูเด้อมา มาแล้ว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  โอ้บักใหญ่เลยครับคู่นี้ครับพี่น้อง คู่นี้ใหญ่แห้ง เดี๋ยวจับขึ้นมาให้เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวจับขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องคู่นี้ใหญ่แห้ง อุ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็นเต็กเลย บักไงครับติดตามครับ ครับพี่น้อง หมดแล้วครับ กบโคมกันครับ เห็นไหมเนาะ หมดซื้อได้ล่ะ จำได้บ่ เดี๋ยว หาก่อน พี่น้องหาก่อน โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเห็นเลย ฮึบโอ้โห บักไงบักเอกเลย นี่ โอ้คู่นี้ไงแห้งครับพี่น้อง โอ้ เห็นเตร็กครับ ง่ายมากติดตามครับ ครับพี่น้อง ได้สองคู่สามคู่แล้วนะครับเนาะเริ่มเข้าเริ่มเข้าคู่แล้วนะครับเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าสิพ้อกบเข้าคู่อีบ่นะครับเนาะ ติดตามครับ เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ คู่บ่ใหญ่ครับคู่บ่ใหญ่ นี่ครับ คู่บ่ใหญ่ปานใดครับ อ๋อ นี่ สองตัว โอเคครับติดตามครับ พี่น้องเห็นอยู่ซื้อนี่ครับลงแล้วครับ เราจะคุบเบิ่งครับ สิอยู่บ่ อยากจะไปทางอื่นนะเด้อ อ๋อ มีดินครับมีดิน มีดินมีดินมีดิน หนึ่งตัว ใช่ล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะพี่น้อง นี่ นี่ ในคู่ครับ นี่ครับพี่น้อง สองตัวครับ ติดตามครับ ครับพี่น้อง อ๋อ ฮึบ อ๋อ คู่อีกแล้วครับ ไอ้คู่อีกแล้ว โอ้ นี่ คู่อีกแล้วครับ โอ้งามๆเลยครับพี่น้อง มันๆครับติดตามครับ พี่น้องกบคุ้มครับ กบคุ้มกบคุ้ม ครับ นี่ครับคุ้มอีกแล้วครับ นี่ ครับ นี่สองตัว คู่กันเลย นี่ครับโอ้สองตัวคู่กันเลยครับ โอเคครับติดตามครับผม ครับพี่น้อง เห็นหมดอยู่แถวนี้แหละครับ สีหมองแดงเนาะ โอ้โหครับ ถูกแล้วพี่น้องถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ ไหลตัวเมียครับ พี่น้อง ไหลตัวเมีย งามเลย โอ้ ยังไงก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว ยังไงก็ได้ตัวหนึ่งครับ โอเคครับติดตามครับ ครับพี่น้องเห็นแล้วครับ มุดแล้วมุดแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว หมอบแล้วครับพี่น้องหมอบแล้วหมอบแล้ว โอ้ย เห็นแต่หลังตัวผู้ครับ หมอบแล้วครับพี่น้องหมอบแล้วหมอบแล้ว กบคุ้มกันครับ กบคุ้มกบคุ้ม เห็นไหม โอ้บ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ข้าจะทาย อดแดก ซ้ำ ครับพี่น้องนะครับมองไฟครับ แม่นกบนี่มันแม่นหยัง กบคมครับพี่น้องกบคม กบหูกบแม่ ครับหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ นี่ครับ คมกันแล้ว กบหูกบแม่ ผมขออยากเก็บก่อน นะครับ โอ้ทุลักทุเลนะด้วยครับ ฮึบ นี่ คู่นึงครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ งามๆครับพี่น้องติดตามครับ ครับพี่น้อง หมดแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าในกล่องสีเห็นบ่นะครับ นี่ซื้อนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับเดี๋ยวขอคุบก่อนนะครับ ฮึบ ฮึบ นะครับ โอ้ กบแม่เขาคู่ครับนี่สองตัวกบคู่กบแม่ โอเคครับเดี๋ยวผมอยากเก็บก่อนครับ งามเลย บักไง ครับพี่น้องกบผูครับ นี่ครับ อืม ปึ๊บอืม กบผูงามครับ ครับพี่น้องกบไงเขาคู่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นบ่ แต่ในตาเห็นครับ นี่ครับพี่น้อง ขอคุ้มก่อนครับขอคุ้มก่อน นี่ครับ โอ้บักไงเลย สองตัวครับเขาคู่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ โอ้ นี่นี่ครับ นี่นี่ โอ้ เดี๋ยวขอจับตัวใหญ่กันเลยครับ อือกบแม่ครับบักไงเลยครับพี่น้องบักไงเลย โอ้ มีตัวผู้ครับพี่น้อง อู้เย็นตรึกครับ ครับพี่น้อง เข้าคู่แล้วครับ กบหรือยังนี่ โอ้กบน้อยเข้าคู่ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นแล้วครับ โอเคครับ อ๋อ เห็นแล้วครับนี่ เข้าคู่แล้ว เดี๋ยวขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิออกแล้ว ครับพี่น้องกบคู่ครับ ขันบ่โดดก็บ่เห็น ฮึบ เรียบร้อยครับอยู่ครับนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ครับ โอ้ กระโดดหนีพี่น้อง เร็ว เดี๋ยวขออนุญาตจับก่อน นี่ครับ เกือบไม่ได้ โอเคครับติดตามครับ ครับพี่น้อง ลงซื้อแถวนี้แล้วกันเลย เดี๋ยวลองคุบกันเด้อ ซุ่มครับซุ่ม อยู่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 พี่น้อง อยู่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  ใช่ล่ะใช่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่ อืมกบผูครับ อีกหนึ่งแต้มครับติดตามครับ ครับพี่น้อง ว่ามันกบโคมกันนะครับพี่น้อง ครับ บ่แน่ใจว่าในกล่องเห็นบ่ครับแต่ในตาเห็นครับมุดแล้วครับมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้วครับ มุดแล้ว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  ลงแล้วลงแล้ว อยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อพี่น้อง ฮึบ พี่น้อง พี่น้อง เหมือนจะอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเปิดดูกัน ขอเปิดถุงนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ครับ อืม นี่ครับตัวนึงครับ คิดว่ามีสองตัวครับ นี่อีกตัวนึง นี่ โอ้ สุดยอดครับ ท้องเต็มเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยแล้วครับ โอ้ กบโคมกันหลายแห้ง บ่ไหวหนักแบก นี่ครับพี่น้อง เต็มถุงนี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่อยากเปิดบ่ได้เนาะพี่น้องย่านมันกระโดด กบเนาะเต็มนี่เลยครับพี่น้องโอ้ นี่นะครับผลงาน ตุงตุงตุง ตุงตุงครับ ได้อยู่ประมาณสี่ห้าโลครับพี่น้อง โอ้ เมื่อยแห้ง จักจักตียังระบูเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กแน่ละกันนะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็จับกบหมานเกินคาดครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อย